อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการเปิดกล่องของเล่นนะครับมีสองสี สีแดงและก็สีฟ้าจะได้สีอะไร มาลุ้นกันเลยครับ แท้เราได้สีแดงนะครับความสามารถของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มันก็จะเต้นโอ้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 มีไฟที่หน้าอกด้วยโอ้มีไฟที่หัวด้วยเห็นไหม มีไฟที่หน้าอก happy แล้วเราก็สามารถทำให้มันโยกแค่แขนเดียวฝั่งแบบนี้ได้ด้วย นี่วิธีการเล่นนะครับไหนลองตีลังกาสิ อ๋อตีลังกาไม่ได้ตีลังกาจะต้องเป็นสองมือแบบนี้นี่อันแน่อันแน่ เอ้ยยังฟรีว่ะดูด้านหลังบ้าง เฮ้ยโอเคเลยนะครับนี่หรือจะให้มันยืนเฉยๆนี่ โอเคเลยเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะดูตัวอื่นบ้างครับ dog สุนัข elephant ช้างทนถอย แต่มันไม่ค่อยเดินนะครับแต่ตัวนี้ นี่ Tyrannosaurus นี่ Brachiosaurus ว้าว buffalo dinosaur ว้าว ตัวนี้ก็ dinosaur เหมือนกัน ปิกาจู fish แล้วก็ Brachiosaurus เย้ มากันเป็นแก๊งครับมากันเป็นแก๊ง โอ้ดูสิครับดูสิครับไอ้เจ้าลิงเนี่ยมาตีลังกาอีกรอบนึงโอเค